เคล็ดลับการทำขนมปังไส้กล้วยหอมแสนอร่อยแบบง่ายๆ ให้กรอบนอกนุ่มใน ใช้เวลา 5 นาทีก็ได้กินแล้ว จะอบในหม้อทอด หรือจะทอดในกระทะได้หมดเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จขนมปังก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน ตอนเคี้ยวก็มีความหนึบๆของกล้วยด้วย กินเพลินมากๆ อร่อยสุดๆไปเลย บ้านใครที่มีกล้วยเหลือเอามาทำขนมแบบนี้ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็จะพาทุกคนมาทำขนมแบบง่ายๆ เอาไว้ทำกินที่บ้านกันค่ะ ในสูตรที่จะพาทำวันนี้เราจะไม่ปรุงรสชาติอะไรเลยนะคะ จะไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เกลือเลยค่ะ จะใช้ความหวานจากธรรมชาติของกล้วยหอมอย่างเดียวเลย นำกล้วยหอม 2 ลูกมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ใครอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ อยากหั่นแบบไหนตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จก็วางไว้ก่อน จากนั้นก็นำขนมปังมา 5 แผ่น ตัดขอบให้เรียบร้อย ใครจะใช้ขนมปังแบบไร้ขอบก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดค่ะ กล้วยหอม 2 ลูก ทำขนมออกมาได้ 16 ชิ้น หากใครอยากได้มากกว่านี้ ก็เพิ่มกล้วยลงไปได้เลยค่ะ ใครที่ได้กินแล้วบอกเลยว่า 16 ชิ้นไม่พอแน่นอน เพราะอร่อยและกินเพลินมาก กินไปดูหนังไปหยุดไม่ได้เลยค่ะ อยากจะรีบไปทำเพิ่ม เมื่อตัดขอบเสร็จเราจะมารีดแผ่นขนมปังให้เรียบๆและแบนลงกันค่ะ เจ๊หิวก็จะใช้ช้อนกดๆแบบนี้นะคะ ใครจะนำขวดมากลิ้งก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราถนัดได้เลย กดให้เรียบทั้ง 4 มุม เพราะเดี๋ยวเราต้องนำขนมปังไปห่อกล้วย หากกดไม่เรียบแผ่นขนมปังก็จะไม่เกาะติดอยู่กับกล้วยหอมนะคะ จะหลุดออกมาค่ะ นี่ค่ะ รีดเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ กดๆเอา เมื่อรีดเสร็จก็นำแผ่นขนมปังมาห่อกล้วยหอมได้เลยค่ะ หากเวลาห่อและรู้สึกว่าขนมปังไม่ค่อยเกาะ ก็ให้กดแผ่นขนมปังให้ติดอยู่กับกล้วยแบบนี้นะคะ กดๆลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนที่เราพันขนมปังเข้ากับกล้วยหอม ให้นำกล้วยหอมมาชิดที่ขอบแผ่นขนมปังแบบนี้นะคะ ตอนทำเสร็จจะได้ดูสวยแล้วก็ดูน่าทานค่ะ นี่ค่ะ พอม้วนเสร็จเห็นไหมคะ ตรงปลายขนมปังก็ยังไม่แนบชิดติดกับกล้วยหอมนะคะ เราก็จะกดเข้าไปนิดนึง กดๆให้แนบๆแบบนี้ แค่นี้ก็ติดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อทำครบทั้งหมดแล้ว เราก็จะนำกล้วยหอมมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามขนาดพอดีคำ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เจ๊หิวก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ให้แบบพอดีคำอะค่ะ ใครที่ทำเยอะกินไม่หมด หรือไม่อยากทำบ่อย ก็สามารถเก็บเอาไว้ได้ 3-4 วันนอกตู้เย็นได้เลยค่ะ แต่ว่าเราต้องอบให้แห้งนะคะ ใครที่นำไปทอดกับกระทะ ก็ต้องทอดให้แห้งหรือว่าจี่ให้แห้งเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จทั้งหมดแล้วก็ให้นำไข่ไก่มา 1 ฟอง เราจะใช้ไข่แดงอย่างเดียวไม่ใช้ไข่ขาวค่ะ นำไข่แดงมาตี เดี๋ยวเราจะนำมาทาบนขนมปังนะคะ เพื่อให้ขนมปังของเรามีสีเหลืองทองน่าทานค่ะ ถ้าใครอยากให้ขนมปังมีสีเหลืองทองน่าทานทั้งชิ้น ก็นำลงมาชุบในไข่แบบนี้ได้เลยค่ะ หรือใครไม่อยากชุบก็นำเฉพาะไข่แดงทาลงบนด้านหน้าของกล้วยหอมก็ได้ค่ะ เมื่อชุบไข่เสร็จทั้งหมดแล้วก็จะมาเพิ่มเติมความน่าทานลงไปนิดนึง แล้วก็เพิ่มเติมความหอมด้วยการโรยงาดำค่ะ ใครจะใช้งาดำงาขาวได้หมดเลยนะคะ งาดำนี้เจ๊หิวนำไปคั่วก่อนแล้ว ใครจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย ถ้าใครอยากให้ขนมมีความตัดเค็มนิดนึง ก็ให้ใส่เกลือลงไปปลายช้อนชาในไข่แดงค่ะ แล้วก็ตีไข่แดงกับเกลือให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยนำขนมลงมาชุบในไข่แดงค่ะ แต่ว่าเจ๊หิวไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าต้องการความหวานแบบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติม นี่ค่ะ ตอนนี้โรยงาเสร็จแล้ว สีสันสวยงามดูน่าทานมากๆเลย ใครที่จะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเจ๊หิว เดี๋ยวเรามาตั้งอุณหภูมิกันนะคะ เจ๊หิวจะใช้ความร้อนอยู่ที่ 160 องศา เป็นเวลา 5 นาที ส่วนใครที่จะนำไปจี่บนกระทะ ให้ใช้ไฟอ่อนที่สุด ใครที่จะนำไปทอดบนกระทะ ก็ให้ใช้ไฟอ่อนเช่นกันค่ะ และตอนที่จี่หรือทอดก็ต้องกลับไปมาด้วยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้เดี๋ยวขนมจะไหม้ ตอนอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เจ๊หิวจะอบแค่รอบเดียว หากใครอยากได้ความกรอบมากกว่านี้ หรืออยากให้มีสีเหลืองทองมากกว่านี้ ก็สามารถอบซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ขนมปังไส้กล้วยหอมแสนอร่อย เอาไว้ทำกินที่บ้านกันแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะ เจ๊หิวจะหยิบขึ้นมาให้ดูก่อน เนื้อสัมผัสด้านนอกจะมีความกรอบๆค่ะ และความฉ่ำที่เห็นอยู่บนกล้วยนี้ เจ๊หิวไม่ได้ทาเนยหรือว่าไม่ได้ทาน้ำผึ้งนะคะ มาจากกล้วยหอมล้วนๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาชิมพร้อมกัน อร่อยมากๆค่ะทุกคน ขนมปังด้านนอกมีความกรอบ และด้านในก็นุ่มหอมกล้วยมากๆค่ะ ตอนเคี้ยวก็มีความหนึบๆของกล้วยด้วย อร่อยสุดๆไปเลย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆไปทำกินกันด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวกันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย